สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มากินต้มปลานิลกัน ต้มปลานิลตัวใหญ่ มา นี่ต้มปลานิล อืม อืม
ยากมันจะเจอ
กระทะ
แต่ว่า
ต้มเองกินเองอ่ะ อ่ะ อืม ส้มในใจท่า อืม ส้ม ส้มคักส้มคัก ส้มแบบชื่นใจ มากินน้ำกันปลานิลตัวใหญ่ เดี๋ยวจำน้ำก่อน อืม ข้าวเหนียวส้มข้าวเหนียวแท้ๆเนาะ เหนียวแท้ๆ ส้มมาซื้อข้าวเหนียว มา ต้มปลาสมุนไพร มา อืม มีแต่ผัก อืม อ่ะอ่ะคำใหญ่ๆ ปลาคำใหญ่ๆมา มาดู อืม หวาน เนื้อปลา มันนุ่มหวานเลยแท้ อืม
เลย
กลับแล้ว
ต่างเหือนพอละ
อืม เข้ากันเข้ากัน แซ่บครับ อืม เออ กินนำกันพี่น้อง <coughs> กินระวังก้างเด้อ ระวังก้างติด คอเด้อ มาตอนใหญ่ๆ มาเร็วมา อืม อืมกลมกลม รสชาติ เปรี้ยวๆนัวๆ รสชาติดีหลาย แจ่วปลาแดก อืม ตอนนี้เดี๋ยวกับปีใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านกลับช่องแล้วคนที่ทำงานอยู่ในเมืองกรุง กลับบ้านไปก็สูบปลา คนอีสานเขาก็มีหนองมีสระ กลับไปก็สูบปลา ปันพี่ปันน้องกิน อืม เผาปลาค่อตัวใหญ่ๆ นะ ก่อนที่ได้กลับกะ เบิ่งคลิปนี้ก็ขึ้นฮอดบ้านไปก่อนนะพี่น้อง อืม อืม ต้มปลานิลสมุนไพร อืม ผักกหวาน หอม หวานหอม ผักกันเนี่ย จับแดก จำเป๊ะจำเป๊ะ อืม คักเลย สดแห้งไหม เดี๋ยวทำยัง อืม อืมเนื้อ เนื้อปลาขาวๆเลยอืม อืม อย่างคักอย่างคัก ปีใหม่ก็กลับบ้านไปตุ้มไปโฮมกัน ผู้เฒ่าผู้คอต่อแขน ล้มหมูล้มไก่มันได้มีเงินกันเนี่ย เนื้อกินมาได้หรอกแพง อืม คักคักคัก <coughs> นี่ ผักหอมเป๊พี่น้อง แล้วก็ใบม่อนใส่ใบม่อนเข้าไปมันก็สินัวทำให้รสชาติมัน กลมกล่อม อืม ยอดม่อน อืม
แต่ถึงขั้น
แซ่บแซ่บ อืม อืมปลานิลตัวมันแง่ง เนื้อขาวๆเออ
กินปลาร้าแม่
อืม
กินกับปลาเค็ม
มา
มีกิน
อืม อืม น้ำซุปกระนัวไปใช่ไหม ปลามัน มันปลามันแซ่บเด้ออกหวานๆคือมันไก่นะ มันไก่มันเนื้อ มันแซ่บจืด แต่มันปลาแซ่บ
ไม่ได้ชอบกิน
นี่ถ้าเป็นปลาธรรมชาตินะหืมใส่ขี้นะ
มันเป็น
มันจะขมแบบล้ำเลยนะ นี่เป็นปลาเลี้ยง
เมื่อวานลง
อืม ให้คูเปอร์มาสดเบิ่งเน่น่ะ คูเปอร์มาสดให้เบิ่งเน่ นะเนื้อขาวๆเลยนี่ อืม ครับค่ะ อืม อืม ยอดมัน อืม คักคักคัก ผู้ใดกลับบ้านกับช่องก็คือเงินเบะไว้แน่เด้ออย่าไปพากันไปเซ็นเหล้าเด้ เซ็นเหล้าแล้วก็นี่ครับให้แม่จ่าย อย่าไปเอ็ดได้มันบาป
เอาไม่เข้า
อืม บาปกรรมเวรกรรม
เดี๋ยวไม่เข้า
โดนมาแล้ว
อืม เป็นเขา มันไม่เข้า
อืม
มันไม่เข้า
มาเนื้อขาวๆเลย นี่ อืม กลับบ้านไปก็อยู่กับพ่อกับแม่แน่อย่าไปอยู่แต่กับหมู่หลาย
อืมก่อนสิบสิบห้า
บ้านไปยามใดบ่เคยอยู่กับพ่อกับแม่อยู่แต่กับหมู่
โอเคไม่มี
กินเมา กินเมาอยู่นั่นแหละ
เพลงไม่
มาคำสุดท้ายซ้ำนี้แหละพี่น้องมา อืม พอบ๊ายบาย